กากบาทกลางฝ่ามือที่มากกว่า 1 เครื่องหมาย การเพิ่มทวีคูณ หรือความเข้มแข็งที่มากขึ้น ก็ต้องยอมรับต่อความเสี่ยงต่อการรับมือกับสิ่งต่างๆ ไปด้วยตามกรรมของตน คนที่มี 3 เครื่องหมายถือว่าหายาก ชีวิตจิตวิญญาณของคุณจะเปลี่ยนไปในทุกๆ ทศวรรษมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และเป็นไปได้ ถึงวัตถุประสงค์ของการมีชีวิตบนโลกนี้ดูว่าการช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงการปลดปล่อยการพัฒนาตนเอง ไปยังระดับที่ดีกว่า สิ่งต่างๆ ในชีวิตทั้งสิ่งที่ดีๆ และการพึงระวังเรื่องลบๆ การทำสมาธิมีสติ มีปัญญา มีความคิดดีคิดบวก เป็นสิ่งที่สามารถสร้างความมหัศจรรย์ในชีวิตได้ ดังนั้นเชื่อในโอกาสความโชคดี นั่นเป็นสัญญาณที่ดีทำให้เราได้รับพรสวรรค์จริงๆ สามารถรู้ผลลัพธ์ดีๆ มากมายในชีวิต สิ่งที่เป็นสัญญาณบนมือของคุณ บอกถึงพรสวรรค์ที่ได้รับ พลังที่ถูกต้องบวกกับกรรมดีที่กระทำในชีวิต ย่อมส่งผลดีต่อทุก